วันนี้นะครับมีความรู้ในส่วนของการสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะซื้อที่ดินไว้สร้างบ้านสักแปลงหนึ่งนะครับ จะมีปัจจัยอะไรบ้างในความคิดของผมนะครับ ผมยึดหลักมาแค่3ข้อแค่นั้นเอง นะครับ ข้อที่1ก็คือ location หรือทำเล การเลือก location หรือทำเลพวกนี้ครับ เราก็เลือกจากปัจจัยของเรานะครับว่า เราจะเลือกในลักษณะเหมือนใกล้ที่ทำงานของเราหรือเปล่า หรือว่า ใกล้โรงเรียนของลูกนะครับ และก็ในส่วนที่ว่าอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าไหมใกล้โรงพยาบาลไหมอะไรพวกนี้ครับ ก็อยู่ที่ทำเลนะครับ ข้อที่1ก็คือถ้าเราโฟกัสในส่วนของทำเลใดทำเลหนึ่งก็เราลอง จะเข้าปัจจัยที่2ทันทีเลยก็คือว่าเราก็ไปดูในพื้นที่จริงนะครับในข้อที่2ก็คือสภาพพื้นที่ พอสภาพพื้นที่ก็จะมาดูว่าถ้าเกิดกรณีเหมือนเราจะสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัย อย่างน้อยๆสาธารณูปโภคพวกนี้ก็ต้องมีครบใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าประปา ยิ่งถ้าเป็นเหมือน ที่ดินจัดสรรนะครับ ที่ดินจัดสรรก็อาจจะอยู่ในโครงการที่เขามีนิติบุคคลที่การดูแลเรื่องความปลอดภัย และก็มีพวกสโมสรมีอะไรพวกนี้ครับ ก็อาจจะรองรับตรงนี้อยู่แล้ว ลักษณะอีกอย่างก็คือว่าที่ดินเป็นลักษณะแบบไหน ก็ถ้าเป็นลักษณะซื้อบ้านอยู่อาศัยก็อาจจะเป็นทรงที่ดีที่สุดนะครับ ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็มาดูในพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับ จะสร้างบ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ว่ากันไปนะครับ หลักๆก็อาจจะเน้นเรื่องตรงนี้นะครับ ข้อที่3ก็คือเรื่องราคานะครับ ก็อาจจะต้องราคาที่ เรามีบัตเจ็ตเท่าไหร่นะครับ พวกนี้ก็ มีความจำเป็นนะครับ ในการที่จะซื้อก็ลองดูครับ เปรียบเทียบกับเพื่อนดู ข้างๆพื้นที่ใกล้ๆเคียง1กิโล2กิโลก็ลองเปรียบเทียบดูว่าบริเวณแถวนั้นส่วนใหญ่เขาขายซื้อขายกันในราคาตารางวาแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็เปรียบเทียบกันดูนะครับ ก็เป็นปัจจัยหลักๆในส่วนการเลือกทำเล ซื้อที่เพื่อสร้างบ้านไว้อยู่อาศัย ผมก็ยึดหลักแค่3ข้อแค่นี้เอง ไม่ว่าเรื่องการทำงานของผมที่ทำงานในที่ทำงานในสายนายหน้า ผมก็ยึดหลักอยู่ประมาณ3ข้อเป็นหลักครับ ก็ลองเป็นไอเดียกันครับ ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ภาคไหนนะครับ เหนือกลางใต้ตะวันออกตกเนี่ยครับ ก็เอาปัจจัยตรงนี้นะครับ ลองไป พิจารณาวิเคราะห์ในส่วนของมุมมองของตัวเองกันดูนะครับ ก็เพื่อนๆ มีคำติชมด้านไหน หรือว่ามีแชร์ประสบการณ์อะไรยังไงก็ยินดีครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเค ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ